วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญต่างประเทศอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งประเทศนะครับ นั่นก็คือเหรียญประเทศลิทัวเนีย ลิทัวเนียก็จะอยู่ในทวีปยุโรปนะครับ เหรียญที่เห็นนี้จะเป็นเหรียญ5ลิตัสนะครับ5ลิตัสทัวเนียของลิทัวเนียนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นอัศวินนะครับ ปี 1999 5 ลิตัสทัวเนียก็จะเท่ากับ 54.08 บาทไทยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ประเทศลิทัวเนียก็หันมาใช้สกุลยูโรส่วนใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็นี่คือเหรียญ5ลิตัสทัวเนีย ขอบก็จะมีอักษรนะครับ แต่ว่าอักษรนี่ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นี่ครับผมเป็นเหรียญต่างประเทศอีกหนึ่งประเทศที่ครูโด่งสะสมเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญประเทศลิทัวเนีย ราคาเหรียญ5ลิตัสเท่ากับ 54 บาทไทย หวังว่าเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ